คุณรักผมอะ คุณรู้จักผมดีพอแล้วเหรอ คุณถึงจะรักผม ดูซะให้เต็มตา คุณยังกล้ารักผมอยู่ไหม
ฉันไม่กลัว ต่อให้คุณจะกัดคอฉันฉันก็ไม่กลัว ว่าต้องจันจะรับตัวตนที่แท้จริงของคุณได้ ฉันต่างหาก ที่เหมาะจะเป็นผู้หญิงของคุณ